ดักดัก นี่แบ่งขางน้ำต้มเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ผิดกัน
ไม่ดุน สงสัยสิบ่ปลอดภัยเลยครับ ไม่กลัวแล้ว
เอ้ากูว่าแต่พี่น้องตกใจสอดตกแล้วมัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับวันนี้พบกับ บ่าวเดชพากินเที่ยวอีกแล้วครับนี่ได้พี่น้องโอ้ย
3 ดาวครับ 3ดาว
ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ด
3 ดาว
สูตรเลือดแปลงสูตรเลือดแปลง
ราบเป็ด
แซ่บๆเลยครับผักโอ้หลายอย่างพี่น้องมื้อนี้ ต้นหอมแตงโอ้บักเขือ พริกหยวกมีพี่น้องมื้อนี้ โอ้แต่แซ่บนะครับหอมเนี่ยสูตรเด็ดประมาณนี้เรา
เอาลองเบิ้ง
หาพี่น้องไหม
ใส่
โอ้ครับ จะแซ่บไหม
อันแรกก็ต้องคือสดครับ
โอ้ยเบิ่งประมาณเลย โอ้ย นะเดี๋ยวลองจำเนื้อสูตรจำ
เด็ด มันต้มมัน เด็ดเบิดเลยมัน มาเลยครับพี่น้อง
ทางไกลทางไกลเนาะครับเนาะสปป.ลาวเนี่ย
FC ทั้งในและต่างประเทศ
เมียนเวียดนามกัมพูชาโอ้ครับ
มาเบิด
เฮ้ยครับพี่น้อง พี่
บ่พี่เพชรบ่พิสูจน์เนี่ย โอ้ มันอยู่แล้วหน่วยใหญ่
บรรยากาศนี้
ลมไว้ครับ
ชายเบิ่งเขาเนาะ เขาบ้ามันครับพี่น้อง
อีกจัก หน่อยก็สิได้พ่อเกี่ยว เดี๋ยวสิห้างโมเกี่ยวเขาอยู่นี่
หลับไปดีก็เอาแล้วเนาะ
แม่น ปีกล้วยครับมะลาเป็ด สดจ้ะ มาสด
ที่จะได้น้ำต้ม โอ้ย น้องเลย
อะไรครับ เดี๋ยว อีกอันหนึ่ง โบราณมันว่ากันแซ่บปานนี้ก็ดึงหูออกจากหัวแล้ว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็ดตัวใหญ่ๆเลย นี่ แบบมาเป็นเป็ดมาหลังครับ ดาก ดาก นี่แบ่งขางน้ำต้มเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> จังบ่ผิดกัน
ยังบ่ซ้อนกัน
ก็เบิ่ง
สุดยอดเลยแล้ว จะสดน้ำสิยำ เป็นไง
ผ่าน
ยำที่บ้าน ต้มข่าเหลืองลองเบิ่งเสร็จแล้ว แซ่บเป็นแซ่บเลย ข่าเหลืองของแท้ครับพี่น้อง
โอ้เปื่อยดีขนาดเลย เดือดเท่าไปแปลงเนาะประมาณเนาะ นี่สูตรนะครับพี่น้อง มันเลือดสดเด้อ
สูตร3 ดาว
สูตร3 ดาวคุณ
นอกน้ำหอดเลย
อู้ เปื่อยดีครับ ไอ้พวกน้อง
สดเอาสดเอา ไม่ต้องคุย
โอ้ยสดคุย สดอะไรเด้อยู่กับพ่อเฒ่าอะไรสด หอมเนาะ
เครื่องปรุงครบเลย แบบพริกเนื้อขาวนี่แซ่บเลย
พอดีเนาะ
บ่เผ็ดแห้ง มันดีท้องบ้าน มันแซ่บหลาย หักบ่ โอ้ย
อย่ามาท่านมีน้องเลยประมาณ
ยำลิ้นครับ
แบบดีป่ะ ว่าฝีมือดีพี่น้องเอ้ยประมาณ ว่าจะประเภทลาบประเภทตำนี่ครับ สูตรเพิ่นเลยล่ะ ต้องพริกหยวกเลย แซ่บพอดี
แม่นบ่ อะไรบุ ตัวใหญ่เลย
เผ็ดพอดี
มีว่าเผ็ดพอดี แม่นอีหลี เผ็ดพอดี โอ้
แซ่บเลย
โอ้ เผ็ดพอดีอีหลี พอดีเผ็ดแห้งๆ
กับลาบพอดีพอดี
ว่าจะเป็นเผ็ดพอดี น้องไผ่เขาวีวีเลย ปีนี้ฝนดีครับ ข้าวงามๆ ครับ โต ใบมะขามอ่อนก็ดีเนาะ สมไปด้วย เอาเบิดก่อนพริกนี่
ก็มีเงาพริกเนาะ
มันต้มสุดยอด สูตรพิเศษเลย
ดูดู สวัสดีพี่น้องเอ้ย
วัยรุ่น สงสัยสิบ่ปลอดภัยเลยครับมื้อนี้วัยรุ่นมากวนแล้ว
มันเตรียมมันเตรียม
ไม่เศร้าแสบเยอะนี่อยู่ดิ
เอาพี่น้องเอ้ย เอากูว่าแต่พี่น้องตกใจซ่อนตกแล้วมัน เอาด้วย ซ่อนตกแล้วพี่น้องตกใจแล้ว เอากินน้องเขากิน เอาไปเด่นนี่
เบิ่งกันซอยกันเด้อ
อู้แซ่บดี
มันจะสิบ่แบบ
โอ้ยเบิดพี่น้องเอ้ย
มันสั่งบ่เหลือกินเสียบ่อิ่มเลย ไปหลุมถึงไวๆ มันแห้งเย็นแห้งสมตัวล่ะ
ครับ เอาพี่น้องเลย
สุดยอดครับแซ่บ วัยรุ่นกับกวนเพราะวัยรุ่นครับ ทำนี่ก็แซ่บ
คือเบิ่งสาวเสือแล้ว ย่านพิษคน เป็นบ่าวเดี๋ยวประมาณบ่เนาะ
กลับไปบอกแม่มันแล้ว แม่โยนวะ โอ้ย มันแรงสิงเขาแรงอยู่บ่นี่
เพื่อเพื่อนเลย
เอาให้เบิดเด้อ
เบิดพอดีแล้ว โอ้เสียเนี่ย นี่คือยังอยู่โอ้หลายพร้อมอยู่นะ
<laughs> ทิมเลย <laughs> วัยรุ่นกวนละมื้อนี้
เอาพี่น้อง เอาลูกกูได้นะมันเนาะ
เอาแดมไปแน่นี่ เอาแดมไปแน่นี่
ตายแล้วพี่น้อง ลูกกูได้เนาะพี่น้องเอ้ย เผากินแม่งเผากิน แล้วก็เดียว
ไว้พอดี เอา
ไปกินแซ่บๆครับ โอ้ย นักเลงมากเลยพี่น้องเอ้ย ฝ่าวบ่ได้แล้ว
กินหมดเลย
ฝ่าวเด้อ โอ้ย
คนเสียไปแล้ว
ความเสียตัว โอ้
สุดยอดครับ
เอา บักเก่า
เก่งครับเขา
โอ้ พี่น้องเอ้ย แฟนคลับ จักมาหาหรือมากวน <laughs> หรือมาข่มขู่นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ตายไปย่านไป
คักปานนั้น
เอาเนาะ เอาฟ้าวเนาะมื้อนี้
แม่น
ได้พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวเดชได้พี่น้องเด้อ
วัยรุ่นสิมาอีก
ครับ มื้อนี้ถือว่าเสี่ยงสุดๆแล้วครับมื้อนี้
แต่คลิปว่า โอ้ย ครับ ตาย ตาย ตาย
เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันครับ บ่าวเดชพากินเที่ยวครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ไป ไป เร็วๆ เก็บของ เก็บของ